ไอสมามีกรุงพเแียไอส์มาน์นู้ดนมทกีฟไอส์มาฟาร์กนและไอส์มาเอไสได้ทุกภาษาค่ะเนเธอร์แลนด์อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันค่ะเอ่อสิบสองสิบสองก็แปด t w e euro a c e v e t